อุ๊ยศรีเยียะของกิ๋นเมืองเมืองลำลำแหมแล้วเจ้า มาเน่อ อุ๊ยจะมาบอกสูตรตำน้ำพริก เมนูนี้ก็คือแก๋งผักปังใส่จิ๊นส้ม อุ๊ยก็จะใส่พริกดิบ ใส่หอมเตียมหอมแดง ตำตำตำ แล้วก็จะใส่ฮากะปิเน่อเจ้า แล้วก็จะควัดใส่หม้อแก๋งเลย ใส่น้ำล้างครกตวยเน่อ เตรียมแล้วแล้วก็จะมาเป๋นอุ๊ยศรีคนดังต่อ อุ๊ยศรีคนดังไฟเน่อเจ้า <laughs> ในหม้อแก๋งจะใส่น้ำบ่นักเน่อ เพราะว่าวันนี้เฮาแก๋งผัก เดี๋ยวน้ำผักจะออกมาแหมเจ้า เมนูนี้แป๋งบ่ยากนะ ลองเยียะตวยผ่อเน่อ เอาล่ะ ระหว่างรอหม้อแก๋งเดือด ก็จะมาใส่จิ๊นส้มเลยเจ้า อุ๊ยชอบขนาดนะเมนูนี้ แป๋งกิ๋นเจือขนาด เพราะว่าผักปังนี่บ่ได้ซื้อเจ้า <laughs> แต่จิ๊นส้มนี่ก็ซื้อเปิ้นเน่อ ยังบ่เสร็จเตื้อนะ เดี๋ยวเอาบะเขือส้มออกมาล้างก่อน ล้างหื้อสะอาด เดี๋ยวจะมาใส่หม้อแก๋งละเจ้า รอบนี้อุ๊ยบ่ได้เอามีดปาดบะเขือส้มเน่อ อุ๊ยฉีกบะเขือส้มแล้วเอาใส่เลยเจ้า เมนูนี้นะ มันจะเผ็ดๆ ส้มๆ ถ้ามันบ่ส้มใส่มะนาวตวยเน่อ แต่ด้านวันนี้ของอุ๊ยก็แล้วแล้ว เดี๋ยวอุ๊ยจะมาจิมผ่อเน่อ ว่าจะต้องแท่งมะนาวก่อ อุ๊ยศรีจิมแล้ว จับพริกจับเกลือเหมาะขนาดเจ้าลูกหลาน ยกนิ้วเยี่ยมๆ เลยนะ มากิ๋นข้าวตวยอุ๊ยเน่อ